ภารกิจนี้สิบ่เกิดขึ้นถ้าอีโบรีบ่แนมไปเห็นเด็กน้อยมันกินปีโป้อ้างหน้าข่อย จนทำให้เกิดเมนูในวันนี้คือ วุ้นนมสดปีโป้ปีโป้ปีโป้ ระหว่างรอให้ไฟฮงแดงดีโบรี่จะมาแช่ผงวุ้นใช้ยี่ห้อใดก็ได้เด้อขนาด หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ กับน้ำเปล่าขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีให้ผงวุ้นเขาอิ่มน้ำนะ พอแช่ผงวุ้นทิ้งไว้อีโบรี่จะพาพวกอเจ้ามาสับปีโป้กันจ้า และอีโบรี่ก็จัดแบบรวมรสหลากสีปนๆกันมาเด้อ แต่ส่วนตัวนี่คิดว่าสีเหลืองอร่อยสุดแล้วนะอเจ้า อร่อยสุดแล้วก็หายากสุดจ้า
อร่อย
ห่อหนึ่งได้ยี่สิบโจกมีสีเหลืองอยู่สองอันหนึ่งแหมโอ้ยก็ธรรมดาแหละเนาะของดีมักหายากของอร่อยถูกปากก็ของเสด็จพี่อีโบรี่เนี่ยแหละจ้า <laughs> เอาล่ะ มาถึงเวลาที่ต้องชมความสวยงามของน้องปีโป้กันแล้วล่ะอเจ้า พออีโบรี่สับน้องออกมาคือสีสันน้องสวยมากดูดีเหมือนงานอาร์ตมากเอาพอครบสิบนาทีก็นำผงวุ้นที่เราแช่ไว้ขึ้นตั้งไฟได้เลยจ้า
จริง
คนๆโคเลโคเลไปพอหม้อเริ่มร้อนก็ใส่น้ำตาลได้เลยนะน้ำตาลนี่ไม่ต้อง
นะ
worry นะคะ ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีขาวอีโบรี่ใช้หกช้อนก็พอเนาะเอาหวานน้อยจ้าเอาล้อเล่นล้อเล่นเอาหวานพอดีเนาะแล้วแต่ใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ใส่ตามนั้นเลยเด้อตามด้วยนมสดรสจืดจ้ายี่ห้อใดก็ตามใจชอบเลยเด้อขวดละยี่สิบห้าบาทใส่ทั้งขวดเลยนะส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องเป๊ะปังอะไรมากนะคะอีโบรี่ก็กะกะเอาทุกอย่างนั่นเลยจ้าใส่มั่วๆเดี๋ยวก็นัวเองเนาะเทน้องปีโป้ลงไปก็ต้องต้มจนผงวุ้นละลายหมดก่อนนะอ๋อเจ้าเอ้าแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันละลายหมดหรือเปล่าก็ให้สังเกตที่ทัพพีที่เราใช้คนคนคนโคเลโคเลนะอ๋อเจ้าถ้ามีเกล็ดใสๆติดอยู่แสดงว่าน้องยังละลายไม่หมดแต่ถ้าไม่มีคือน้องละลายหมดแล้วนะจ๊ะและเนื่องด้วยอีโบรี่ได้ทำตามจินตนาการของตัวเองนะคะทุกคนผลออกมาคือน้องปีโป้ละลายหายวับไปกับตาเลยจ้า
และก็ ก่อนจะ และ และ
ขั้นตอนหยอดน้องวุ้นใส่พิมพ์เป็นอะไรที่เพลินมากดูเหมือนไม่เยอะแต่พอหยอดลงพิมพ์แล้วได้หลายเติบอยู่นะอ๋อเจ้าหยอดลงพิมพ์เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีน้องก็จะเซตตัวแข็งดึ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 งแล้วก็มาแกะออกจากพิมพ์กันจ้าและนี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่อีโบรี่ชอบมากตอนแกะน้องออกจากพิมพ์เนี่ยฟินเวอร์เลย
พอ พอ
แกะเสร็จหน้าตาน้องก็ออกมาสวยงามตามท้องเรื่องส่วนเรื่องรสชาติก็แซ่บกันอย่างอยู่แน่พูดเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเลยนะเราอะ